ไฮไฮสวัสดีครับทุกคนมีกับพวกผมนายกล่องส้มคนเดิมนะครับ วันนี้จะมาเล่นเกม Splatoon 2 กันอีกแล้ว โอเค เราจะมาเล่นเป็นโหมดไอ้นี่กันนะครับ Salmon Run นะครับ โอเค เราไป free rank กันนะ แจกเวิร์คข่าวเย่ ก็คือเป็นโหมด co-op นะ ไว้แต่ แล้วก็ฆ่า bot ไอ้พวกนี้มันจะมี bot มานะเป็นโหมดเฮ้ยโหมดที่สนุกสนุกสนุกมาก แล้วก็ไว้ฟาร์มด้วยโหมดเนี้ย แต่บางทีก็หัวร้อนนะ ถ้าเจอเพื่อนเมื่อกี้ ขออีกรอบครับ ผมอยากเล่นอ่ะ เออ อ๋อ กูรู้แล้ว <laughs> อ๋อ กูรู้แล้ว <laughs> ไม่มีใครเล่นเลยนี่หว่า เฮ้ย เพอร์สีม่วง กูสีม่วง เอ้ย สุดยอดขอบคุณครับที่มาเล่นกับผม ผมเหงามากเลย ไม่มีใครเล่นด้วย อ๋อ Salmon Run Lost Outpost Outpost ที่สูญหาย โอ้ด่าน ผมยังไม่รู้เลยว่าผมได้อาวุธอะไร โอ้สีม่วง โอ้ ว้าว ปืนดีเหมือนกันนะ ปืนแบบช็อตกัน อยู่ไหนอยู่ไหน อยู่ไหน อยู่โน่น โอ้ยเหี้ย ช็อตกันโอ้ยโดดใส่อันตีเลยเหรอ ตายโอเคขอบคุณครับ เคลียร์กลางให้เพื่อนเคลียร์กลางให้เพื่อนเอ้ยเอ้ย เพื่อนเกินโอเคไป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  กลางให้กูกลางให้ไปไปไป โอ้ยกูนี้ โอ้ไอ้ตัวนี้โคตรยากเลยครับ ยิงทางผมแม่งหนักหนามาก โอ้ยมันยากมากอะตัวเนี้ยไอ้ตัวเนี้ย ได้ชนะแล้วชนะแล้วเออ เก็บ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  โอ้ยเหี้ย ตายโอเค ดังดังดังไอ้เหี้ยดัง โอเค หมึกอ๋ออ๋ออ๋อแอบตายชิคกี้เฮลเฮลเฮลกูจะแพ้แกกลางแรกเลยเหรอ เฮล เฮ้ยเกือบแพ้เกือบแพ้เกือบแพ้ไอ้เหี้ยเกือบแพ้ไอ้เหี้ย กลายเป็นศพหมดเลยไอ้สัส ได้อะไรอ่ะ อ๋อคาสบัสเตอร์ ปืนระเบิดครับ นี่ เฮ้ยอย่างงี้อย่างงี้ อืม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  ไปไปคุ้มกันให้คุ้มกันให้ไปไปคุ้มกันให้คุ้มกันให้ อืม โอ้ยอย่าโอ้ยอย่าทางนี้ทางนี้ทางนี้ อืม โอ้ สวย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  เฮ้ยรอบนี้ชนะได้ครับรอบนี้ อืม กิฟเวกิฟเวเอ้ยกิฟเวไอ้เหี้ย อุ้ยระเบิดระเบิด มาเข้ามาเข้ามา อืม นี่กิฟเวกิฟเวทางนี้ทางนี้ทางนี้โอ้ย อืม ไปไหน เหี้ยหมึกหมด ไอ้เหี้ยเพื่อนมันกลายเป็นกล่อง ขออะไรได้ครับที่ไม่ใช่ sniper ผมเล่นไม่เป็นเว้ยง่ายอะไรอะ sniper เยี่ยมไป คุณก็รู้ผมยิงไม่แม่น มึงก็ยังเอา sniper ไว้กูเล่น สักกะลก แต่แกมึงยิงเร็วเหมือนกัน อยู่ไหนอะ กูอยู่ไหน ทางนี้ กัน โอ้ยเหี้ยอันติไม่ทัน โอ้ยเสียงกี่ฟรีเลยเพื่อนช่วยด้วย สวย กลาง sniper ไอ้เหี้ย sniper ไหนวะ ฟื้นฟื้น มันไปไหนแล้ว โอ้โห โอ้ยเหี้ยตาย ยกทีมเลยทีมเว็บ เฮ้ยรออยู่รออยู่คนนึงรออยู่คนนึง เฮลเฮลเฮล โอ้ยเหี้ยไอ้เหี้ยงี้มึงเหลือทำไมอะ ตายไปมึง ไอ้เหี้ยล้มอ้าวฟักชิบหาย โอ้ตายหมดเลยกงเว็บ เนี่ยมันยากครับหลังๆอะ เพราะว่าเขาคุณจะมากลายเวฟ3เว้ย ก็โอเคอยู่โอเคได้อยู่ได้แล้ว นี่ มา โอเค เฮ้ยแกโอ้โหปืนระเบิดครับเอ๊ะเอ๊ะ น้ำท่วมเหรอ ช้าเหมือนกันนะ อ๋อ อันนี้ต้องยิง แล้วก็หาสีทองครับได้ดิสเวย์เหรอทางไหนเพื่อนโอ้โหมึงเยอะไปหมดแล้วเนี่ยอ๋อใครเขาไอ้นี่วันนี้อ๋อกูตาย เฮ้ยคนช่วยคน ช่วยเฮลเฮล โอเคโอเค ไปกันไป ใครตายวะ โอ้โห ไปใส่ก่อนอย่าพึ่งล่าไปใส่ก่อนโอ้ย โอเค โอเค ลงแล้วโอเค ไปเลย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  เอ้ยมึงอย่า กิเวกิเวกิเวครับกิครับกิครับกิ โอ้ย มันขวางทางไอ้ตัวใจเนี่ย โอ้ยมึงหมดช่วยด้วยเอล ผมมันไม่เหมาะกับไอ้ใหญ่ๆจริง ผู้หยาผู้หยา เนี่ยอังกฤษเราควรเก็บไว้ใช้แบบท้ายๆเว้ยไม่ควรเก็บไว้ใช้ก่อนนี้ โอเคสลับปืนได้อะไรเอ่ย พี่ อ๋อปืนกลสวย ไงผมแมปขยายใหญ่ขึ้น มีตัวอะไรดิเวโอเคครั้งนี้ ทำขึ้นทำขึ้นทำขึ้น พามันสวย กูเฉียดกูตบเอวกำงามเยี่ยมมาฟาดกูอีก เฮล กูห่วงทีมที่แท้จริง โอ้ย ไอ้กู sniper นี่หลายทีแล้วงั้นต่อยคนอื่นเป็นว่าเล่งเลย เอ้ย ไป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  ตัวล่มไปตัวล่มตัวล่ม ทางนู้นทางนู้นทางนู้น โอ้ เข้าไปสอย sniper เออ เฮลเฮล บึ้ม เกผ่านผ่านผ่านอยู่ผ่านอยู่ผ่านอยู่ ก็ตายไง เอ้ยไอ้เหี้ยเกมไม่ ชิบหายแล้ว ผมกินหมดแล้วเพื่อน ไม่มีด้วยไม่มีด้วย โอ้ยหมอกไอ้เหี้ยมันมาหมอกอะไรเกินนี่ อะไรอ่ะ มันถึงเห็นอะไรวะ โอ้โหให้มาเป็น มาถ่ายเองถ่ายเองล่วงไอ้เหี้ย กูมองไม่เห็น เฮลเฮลเทเกล โบ โอ้เขาไม่ให้ใช้อย่างนี้โอ้ย ใส่ก่อนใส่ก่อนเฮ้ย มองไม่เห็นเลยเว้ย ฟาดออกฟาด อะไรมึงอ่ะ โอ้ย อืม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  โอ้ยโอ้ย อืม อะไรวะเนี่ย โอ้ยเหี้ยเยอะเหลือเกิน ระเบิดมาเหี้ยโอ้ ใครวิ่งกี่ปล่อยไงวะเพื่อนใครวิ่งกี่ปล่อยไงอ้า กูวิ่งเร็ว อยู่ไหนอยู่ไหนเพื่อนอยู่ไหนเออไปเลยเพื่อนโอ้โอ้ อ้า อ้า ตายเฮ้ยสามีก็ไม่สามีก็ไม่กูอย่า เฮล โอ้ย เกือบไปรอดเฮลเออจุ๊บครับ เฮ้ยเอาชุบเพื่อนรัวๆเลยมึงเมื่อกี้ ใช่ก็ โอ้ เนี่ยสุดจัด ทีมนี้ทำงานคุณภาพ เจ้าใช่ไหมน่ะแต่งสีมากไงเอ้ยสุดยอด ที่สามนะที่สาม จุบเพื่อนไปหลายรอบเลย มาอีกสักรอบ แซลมอนรัน สนุกชิบหายเอาจริงแล้ว อ๋อปืนชักอุ้ยปืนชักกัน โอ้แล้วอังกฤษคือ sniper ไง คุณเล่นอย่างยากอะ sniper อะ ไงกิฟเวกิฟเวโอเคครับ ไหนอะเพื่อนยิกเวไงวะโอ้ยจังก็เกียจังก็เกีย หาอย่างงี้หาอย่างงี้ โอเค โบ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  เฮ้ยเฮ้ยเขาเล็งกูเขาเล็งกู โอเคเขาเล็งกูอยู่ ใครเขาไปโดนพิษวะ โดนแล้ว กิกเวกิกเวกิกเว อ้าตายเหี้ย เฮลเฮลเฮลโอเค thank you โอ้โหเล็งกันกี่กลัววะเนี่ย เฮ้ยมันมาแล้วเฮล โอ้ชิบหายแล้วเอ้ยเหลือเพื่อนคนเดียวชิบหายแล้วขอโทษ ทางนี้ทางนี้ยิงหน่อยทางนี้ทางนี้หน่อยยิงหน่อยยิงหน่อยเพื่อน โอ้ยโอเคครับ เออเออเออ เออ โอ้โหเกือบไม่รอด แคมคือแพ้แพ้ sniper มึงคิดว่ากูใจเป็นเหรอโอ้ชักงาด้วยนะ โอ้โหมองมึงกูให้ sniper โอ้โห มึงแกล้งกูอะ ว่าไงอะเพื่อนกูมองอะไรไม่เห็นเลยเนี่ย กูนู่น มองไม่เห็นอะไรเลยขอบอกก่อนไง โอ้ยใครได้ช่วยกูหน่อยเฮ้ยเฮ้ยเมื่อกี้ เล่น sniper เมื่อกี้เด้งเป็นหรือเปล่าล่ะ เฮ้ย เออกูสังเวย เฮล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 ช่วยกูก่อนเออถึงจะ Sniper sniper เหี้ยโอ้ยเชี่ยโอ้โหกงดำโอ้โหกง combo เชี่ยเอา เหี้ยอยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ โอ้ยเหี้ย ผมไม่ชอบ sniper ผมเล่นไม่เป็นจริงๆอ่ะ เออ ไปแล้วไปแล้วโอเคโอ้โหพื้น ได้แหละโอ้ปืนกลธรรมดา ปืนกลคู่ เฮ้ยอัปเกรดอะไรตอนนี้ไม่ เอ้ยอยู่ดีขึ้นอัปเกรดไม่มายาก โอ้ทางนี้ เชี่ยปล่อยระเบิดมาแล้ว มันง่ามคางครับไอ้กูปล่อยระเบิดเนี่ย เออตายจบ อีกแล้ว โอ้ระเบิด เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห ใครมีกี่คุบบ้างอะ ไม่มีเหรอไม่มีใครเลยเหรอ เฮ้ยเหลืออยู่คนเดียวเหลือคนเดียวเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย มามา ตาย อืม อืม หลบ เฮ้ยเอ้ยชิบหายแล้วโดนโอ้ยเฮีย มันยากมากคือถ้าไม่มีคนมีกี่คุปอะ ไง โอเค ทำงานเศร้าเลย เฮ้ยตัวละคร โอเคครับสำหรับ part นี้ก็ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้ครับถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยเนาะแล้วก็อย่าลืมกดแชร์เพื่อให้คนมาติดตามมาเยอะๆนะครับ โอเคสำหรับ part นี้ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ